ทางบ้าน ผ่านทาง Live Facebook Page เที่ยวใต้ by ททท ณ ขณะนี้นะครับ Such a very good evening to all of you, the governors of Krabi, and of course the directors of Tourism Investment Promotion Division, Tourism Authority of Thailand, distinguished guests, members of the press, and all the audiences right here and at home watching us on live Facebook page.
And it's our honor to welcome all of you here and would like to say good afternoon for ladies and gentlemen. Once again here is welcome all of you to the amazing Krabi Green Guide Fest 2025, the tourism event that will empowers of Krabi and the Andaman Seas as sustainable tourism destination is our honors. My name is Pam Pornbawi and my lovely co-partner คุณ Harry Sunthorn. We both of us to be your MC on this amazing event here. ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่งาน Amazing กระบี่ Green Guide Fest 2025 เทศกาลท่องเที่ยวที่จะมาสร้างไวบ์ให้กับกระบี่และอันดามันเป็นอีกหนึ่ง destination ของความยั่งยืนนะคะ วันนี้แปมพรปวีค่ะ ร่วมด้วยคุณแฮร์รี่สุนทรนะคะ เราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการตลอดทั้งอีเวนต์นี้เลยค่ะ
และเราสองคนนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้ดำเนินกิจกรรมในเทศกาลท่องเที่ยวยั่งยืนในครั้งนี้ ที่ต้องการขับเคลื่อนครับและยกระดับจังหวัดกระบี่ให้เป็นต้นแบบของการท่องเที่ยวไทย หรือกระบี่ Prototype ภายใต้แนวคิดการจัดงานแบบ Seven Green Tourism, or what we call the Krabi Prototype, based on the seven green concept and hosted under the framework of a green event. So it consists of green learning, green art, green recreation activities, green food, green society, green tourism, and green music.
และที่สำคัญนะคะ งานในครั้งนี้ค่ะ เราถูกจัดขึ้นมานะคะ ในรูปแบบของ Carbon Neutral Event ค่ะ โดยมีผู้เชี่ยวชาญในการตรวจสอบจากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกนะคะ หรือว่า อบก ค่ะ ซึ่งนี่ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม และก็สิ่งแวดล้อมนะคะ รวมไปถึงยังเป็นการกระตุ้นให้กับนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติค่ะ ให้ได้หันมาสนใจการท่องเที่ยวในเรื่องของการใส่ใจสิ่งแวดล้อม รับผิดชอบต่อสังคม รวมไปถึงตระหนักถึงความสำคัญของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนมากขึ้นอีกด้วยค่ะ
ถูกต้องครับ และนอกจากนี้นะครับคุณแปม เรายังสอดแทรกความยั่งยืนเข้าไปในองค์ประกอบอื่นๆด้วยนะครับ เช่น การออกแบบและตกแต่งสถานที่แบบ Eco Friendly การจัดการกับขยะครับ การประเมินค่าของคาร์บอนครับ รวมไปถึงการสนับสนุนการเดินทางและการพักแรมแบบยั่งยืน ซึ่งนะครับภายในงานเราจะใช้การเดินทางทั้งหมดนะครับด้วยรถ EV เพื่อให้บริการรับส่งตลอดงานนะครับ So this event is officially organized under the carbon neutral event concept with the support of experts from TDO. It reflects our commitment to environmental and social responsibilities and encourages both Thai and international tourists to pay more attention to eco-tourism and sustainability.
And we would like to extend a heartfelt thanks to Tourism Authorities of Thailand for recognize the values of Krabi and selecting it as a prototype for sustainable tourism. This is a model to be shared with other province in the future. สำหรับงานนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณค่ะ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท. นะคะ ผู้จัดงานในครั้งนี้ที่ได้เห็นถึงความสำคัญของจังหวัดกระบี่ค่ะ แล้วก็เลือกจังหวัดนี้ให้เป็นต้นแบบด้านการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะคะ พร้อมทั้งได้มาส่งต่อองค์ความรู้ในรูปแบบต่างๆ สู่จังหวัดอื่นๆ ในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ รวมไปถึงเราต้องขอขอบคุณค่ะ ภาคีเครือข่ายในการจัดงานที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ ขอขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ ขอขอบคุณนะคะ จังหวัดกระบี่ทั้งภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชน รวมถึงสมาคมที่เกี่ยวเนื่องนะคะ ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวด้วยนะคะ และที่ขาดไม่ได้ค่ะ ต้องขอขอบคุณอุทยานแห่งชาติ หาดนพรัตน์ธารา หมู่เกาะพีพีแห่งนี้นั่นเองค่ะ
ซึ่งในช่วงนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ในช่วงของการเปิดงานอย่างเป็นทางการครับ จะขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ร่วมรับชมเป็น Opening Show นะครับ จากกลุ่มเยาวชนโรงเรียนบ้านช่องคลีนะครับ กับการแสดงระบำบุหงาต้นหยง
And ladies and gentlemen, it's now for the officially for the opening show. Please give a big applause to ระบำบุหงาตันหยง
มาตันยงตำปงละน้องยงชูดอกคอ ยงชูดอกคอ แลแลน้องนีซานาคอมันแม่ไก่ตอตำตีแล อยู่ไกลแสนไกลยับไปละน้องยับไปแก่ ยับไปแก่ เหมือนแม่ไก่ต่อตำตีแลยับไปละน้องให้แก่เลย
งานยงกำปงบางนองชูตอนยาโฮย ชูตอนยาโฮย รักกันนี่บังยังไม่โรยเปรียบเหมือนเน็ตทรายเท่าพรายเข้ม การใส่น้ำจืดและอย่ายืดยืดบนน้ำเค็ม ยืดบนน้ำเค็ม เปรียบเหมือนเน็ตทรายถ้าปลายเข้มเตือนยังรักน้องไม่เต็มใจ บุงาตะนองโยงแค่ที่น้องยงดอกมังเล ยงดอกมังเล บางน้องรักกันไม่ให้แควเหมือนดอกมังเลเป็นภูมิใหญ่
อย่าเข้าไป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 
บุงาตันยง เป็นวัฒนธรรม รวมสามชาติชน บนแผ่นดินไทย
มีทั้งไทยพุทธ
ไทยมุสลิม เราเน้น
ชาวเลจากมาลายู มีความรักใคร่กลมเกลียวรวมสามัคคี เป็นพี่เป็นน้องร่วมความรองใจ
ขอเสียงปรบมือและขอขอบคุณการแสดงอัตลักษณ์ในชื่อระบำบุหงาตันหยงด้วยค่ะโดยน้องๆเยาวชนโรงเรียนบ้านช่องพลีสวยงามมากๆค่ะ
โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับ How was the show? Great.
It's very nice, right? สวยงามมากๆค่ะ
ใช่ครับ เป็นการสะท้อนถึงวัฒนธรรม ถ้าทุกท่านสังเกตนะครับ เนื้อหาของเพลงรวมถึงท่าเต้นเนี่ย เป็นการบ่งบอกนะครับว่าจังหวัดกระบี่เนี่ยเป็นการอยู่อาศัยและร่วมกันนะครับของหลาย ๆ เชื้อชาติสังเกตไหม
แน่นอนเพราะว่าการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนเราไม่ได้เน้นในเรื่องของสินค้าบริการหรือว่าอาหารเท่านั้นนะคะแต่ว่าเราอยากจะส่งเสริมในเรื่องของอัตลักษณ์แต่ละพื้นถิ่นด้วยค่ะ
ครับ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นผมนะครับมั่นใจเหลือเกินว่าทุกๆท่านที่มาเข้าร่วมงานวันนี้เนี่ยนอกจากท่านจะได้สิ่งดีๆกลับไปแล้ว ท่านยังได้รู้จักนะครับว่าจังหวัดกระบี่เนี่ยมีของดีอะไรบ้าง
ถูกต้องเลยค่ะ
เอาละครับ และในช่วงนี้นะครับขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการ โอกาสนี้ครับ ผมขอเรียนเชิญ คุณอังกูลศรีลาเทวกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ขึ้นรอกล่าวเปิดงาน ขอเรียนเชิญครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ คุณอัครวิทย์เทพาสิทธิ์ค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมการลงทุนอุตสาหกรรมท่องเที่ยว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ให้ท่านได้ขึ้นกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ครับ ท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ ท่านสื่อมวลชนและก็พี่น้องชาวกระบี่นะครับ ผมอัครวิทย์เทพาสิทธิ์ครับผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมการลงทุน อุตสาหกรรมท่องเที่ยวการท่องเที่ยวประเทศไทยครับ วันนี้ขออนุญาตเป็นผู้แทน ซึ่งได้รับมอบหมายจากทางท่านผู้ว่าการนะครับ ซึ่งท่านได้ฝากขอโทษท่านผู้ว่าและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับ ตามที่ทราบครับตอนนี้เนี่ย ภารกิจของททท.เนี่ยก็ต้องถือว่าหนักหน่วงอยู่เอาการนะครับ มีการประชุม กับทางฝ่ายรัฐบาลทีมเศรษฐกิจกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ มีแผนดำเนินโครงการพัฒนาจังหวัดกระบี่สู่การเป็นต้นแบบการท่องเที่ยวนะครับ อย่างยั่งยืนหรือเรียกว่ากระบี่ Prototype นะครับ เพื่อให้จังหวัดกระบี่เนี่ยเป็นจุดหมายปลายทาง ของการเดินทางการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน แล้วก็ในกลุ่มเจาะกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพททท.จึงร่วมมือนะครับและกับหน่วยงานพันธมิตรทั้งภาครัฐนะครับ และภาคเอกชน ซึ่งมีความเข้มแข็งมากในจังหวัดกระบี่นะครับ จัดงาน Amazing กระบี่ Green Guide Fest 2025 ขึ้นนะครับ เราจัดทั้งหมด 4 วันด้วยกัน วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ถึงวันที่ 18 พฤษภาคมนะครับ ต้องขอขอบคุณทางเจ้าของสถานที่นะครับ อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพี ซึ่งหลาย ๆ ท่านคงมีความประทับใจเช่นเดียวกับผมนะครับ ที่ได้มาเยือนอุทยานแห่งนี้นะครับ ภายใต้แนวคิด Green Vibe ส่งเสริมกิจกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Eco Friendly นะครับ ภายใต้มาตรฐาน SDG พร้อมมุ่งสู่การเป็น Carbon Neutral Event เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างมีความรับผิดชอบ Responsible Tourism นะครับ และการท่องเที่ยวอย่างมีความหมายนะครับ Meaningful Travel มุ่งหวังที่จะสร้างกระแสการเดินทางให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ยกระดับ ให้ประเทศไทยนะครับ โดยใช้จังหวัดกระบี่เป็นต้นแบบสำหรับจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน งานในครั้งนี้นะครับจะสร้างกระแสการท่องเที่ยวการนำเสนอกิจกรรมต่างๆ ภายในงาน ไม่ว่าจะเป็น สินค้าบริการกิจกรรมท่องเที่ยว รวมถึงกิจกรรม CSR ที่ตั้งใจนำเสนอความยั่งยืนในทุกมิติ มุ่งมั่นให้เกิดการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนผ่านกิจกรรม 7 โซน ตามคอนเซ็ปต์ Green 7 นะครับ อาทิ Green Music ที่จะนำเสนอเสียงดนตรีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นะครับ ทั้งนี้นะครับ มันจะมีทั้งหมดเนี่ย7โซนด้วยกัน อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยนะครับได้ ติดตามแล้วก็ แวะเวียนนะครับไปในทุกๆโซนด้วยกันนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ การมีส่วนร่วมของชุมชนที่จังหวัดกระบี่นะครับในรูปแบบ Green Tourism นะครับนำเสนอผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมแล้วเนี่ยกว่า100รายการนะครับ โดยทททคาดว่าการจัดงานในครั้งนี้จะสามารถสร้างรายได้ให้หมุนเวียนไม่น้อยกว่า 35 ล้านบาทนะครับ และในโอกาสนี้ครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะครับกรุณาให้เกียรติกล่าวเปิดงาน Amazing กระบี่ Green Guide Fest 2025 ครับ ขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผู้บริหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ท่าน หัวหน้าส่วนราชการ ในจังหวัดกระบี่ แล้วก็บรรดา องค์กรภาคเอกชน ซึ่งวันนี้ท่าน นายกสมาคมชมรมต่างๆนะครับ ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองท้องถิ่น ท่าน ผู้นำท้องที่ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็น กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ยิ่งใหญ่กิจกรรมหนึ่งของจังหวัดกระบี่ นะครับภายใต้ชื่องาน Amazing กระบี่ Green Guide Fest 2025 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15 ถึงวันที่ 18 พฤษภาคม ณ อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพี จังหวัดกระบี่แห่งนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรก ซึ่งทุกท่านก็ทราบกันดีนะครับว่าจังหวัดกระบี่ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามติดลำดับต้นๆของประเทศ มีขนบธรรมเนียม วัฒนธรรม ประเพณี อัตลักษณ์ มีวิถีชุมชนที่สวยสดงดงาม แล้วก็ที่สำคัญก็ จังหวัดกระบี่เป็นจังหวัดที่เน้นการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับ ซึ่งการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนก็ไม่ได้หมายความว่า เพื่อต้องการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจเท่านั้น แต่สิ่งสำคัญก็คือการรักษาความสวยสดงดงามของสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมวิถีชีวิตชุมชน รวมทั้งการแบ่งปันผลประโยชน์สู่ทุกภาคส่วนอย่างเท่าเทียมกันนะครับ ซึ่งเทศกาลท่องเที่ยว ในห้วงวันนี้ที่เป็นพิธีเปิด ใช้ชื่อว่า Amazing กระบี่ Green Guide Fest 2025 ในครั้งนี้ ผมก็เชื่อว่ากิจกรรมในครั้งนี้จะช่วยเสริมสร้างศักยภาพการท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่ให้เติบโตอย่างมั่นคง แล้วก็สามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวอย่างมีคุณภาพได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญจังหวัดกระบี่ การท่องเที่ยวก็จะได้ก้าวไปสู่มาตรฐานของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในระดับสากลด้วย ซึ่งผมก็เชื่อว่า สิ่งสำคัญที่จะนำพาให้จังหวัดกระบี่ได้ก้าวขึ้นมาเป็นต้นแบบเมืองท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ก็คือความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับ ซึ่งเชื่อว่าทุกภาคส่วนในจังหวัดกระบี่ก็พร้อมที่จะร่วมกันในการถ่ายทอดความงดงามของจังหวัดกระบี่ให้คนทั้งโลกได้ชื่นชม แล้วก็สามารถที่จะส่งต่อให้ชนรุ่นหลังได้อย่างภาคภูมินะครับ ซึ่งในนามของจังหวัดกระบี่ก็ต้องขอขอบคุณทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยเฉพาะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ที่ให้การสนับสนุนจัดงานกิจกรรมในครั้งนี้ได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็ขอบคุณหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนที่ได้ให้ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ซึ่ง การจัดงานในครั้งนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของจังหวัดกระบี่เป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ภาคส่วนต่างๆ ได้มีโอกาสมานำเสนอสินค้าการบริการ รวมทั้งกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนของจังหวัดกระบี่รวมทั้งพื้นที่ใกล้เคียง รวมทั้ง ได้ มอบองค์ความรู้ความตระหนักรู้ให้แก่กลุ่มนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับ ซึ่งตรงนี้ งานในครั้งนี้ก็จะก่อให้เกิดกระแสการท่องเที่ยว แบบรับผิดชอบนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คิดว่าคงจะได้มีการส่งมอบแนวคิดประสบการณ์ แรงบันดาลใจ เพื่อให้เกิดการท่องเที่ยวในจังหวัดกระบี่เป็นการท่องเที่ยวอย่างมีคุณภาพ แล้วก็มีคุณค่านะครับ ก็ท้ายที่สุดนี้ผมก็ขอให้การจัดงาน Amazing กระบี่ Green Guide Fest 2025 ประสบความสำเร็จ บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่กำหนดไว้ทุกประการ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการจัดงานในรูปแบบนี้ก็คงจะเป็นต้นแบบให้อีกหลาย ๆ กิจกรรมได้ดำเนินการ ต่อไปนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดงาน Amazing กระบี่ Green Guide Fest 2025 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านอังกูลศรีลาเทวากูลผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เดี๋ยวขอเรียนเชิญ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยังอยู่ด้านเราด้านบนกับเรานะคะรวมไปถึงคุณอัครวิทย์ด้วยค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเราจะขออนุญาตให้ทางทีมงานได้จัดเตรียมสถานที่สักครู่หนึ่งค่ะต้องบอกว่านี่เป็นการตอกย้ำให้เห็นชัดนะคะว่างานในครั้งนี้จะเป็นแรงกระเพื่อมสะท้อนให้การท่องเที่ยวกระบี่ยกระดับสู่การท่องเที่ยวในมาตรฐานสากลขึ้นได้อย่างแน่นอนและยั่งยืนค่ะ
ครับ ครับซึ่งวันนี้นะครับพิธีเปิดงานของเราจะเป็นกิมมิคของงานเลยนะครับจะเข้ากับคอนเซปต์ Upcycle ร่วมสร้างคุณค่าให้ท้องทะเลไทยโดยวันนี้นะครับจะให้ท่านประธานทั้งสองท่านนะครับทำหน้าที่เป็นผู้นำทัพแห่งความยั่งยืนโดยคุณอัครวิทย์นะครับจะรับหน้าที่ในการหยอดขยะพลาสติกครับที่ได้จากทะเลเนี่ยลงไปในกล่อง
ค่ะ
Upcycling ที่เปรียบเสมือนตัวช่วยในการเปลี่ยนขยะเป็นผลิตภัณฑ์หรืองานศิลปะที่ช่วยต่อลมหายใจให้ท้องทะเลให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้และคุณอังกูลนะครับจะรับหน้าที่ในการหมุนพวงมาลัยเรือใหญ่เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการขับเคลื่อนความยั่งยืนและแสดงออกถึงกระบวนการ Upcycling ที่สื่อถึงการต่อลมหายใจให้ท้องทะเลครับ
แล้วท้ายที่สุดนะคะขยะพลาสติกที่ได้หยอดลงไปค่ะจะกลายมาเป็นพลาสติกนะคะ Upcycle ออกมาเป็นแผ่นเลยลวดลายประจำงานนะคะแล้วก็หลังจากงานนี้จบไปนะคะเราจะมีการส่งต่อไปเป็นของใช้ต่อไปด้วยค่ะและเดี๋ยวเราจะให้สัญญาณโดยจะเรียนเชิญทุกท่านนับถอยหลังไปพร้อมกับพวกเราสองคนขอเป็นภาษาอังกฤษแล้วกัน
ครับ ถูกต้องครับ
โดยจะเริ่มจาก five และถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ
ครับ
five four
4
three two
3 2 1
one เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านหย่อนลงไปอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ครับ
เอาเลยค่ะท่านผู้ว่าหมุนไปเลยค่ะเป็นหมุนพวงมาลัยเรือใหญ่เพื่อเป็นสัญลักษณ์ไปขับเคลื่อนความยั่งยืนด้วยกันค่ะ
ถูกต้องครับ ใช่ซึ่งงานนี้นะครับคอนเซปต์ถือว่าเป็นคอนเซปต์ที่ดีมากๆเลยนะครับเรานำสิ่งที่เรียกว่าขยะนะครับจากทะเลเนี่ยมาเปลี่ยนแปลงให้เป็นของใช้ที่มีมูลค่าและนำไปใช้ได้นะครับเพื่อส่งเสริมนะครับแบบยั่งยืนนั่นเอง
และตอนนี้เราก็ได้เปิดงาน Amazing กระบี่ Green Guide Fest 2025 อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
And this is the officially open the ceremony of Amazing Krabi Green Guide Fest 2025.
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือและขออนุญาตให้พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านได้เก็บภาพสักครู่หนึ่งนะคะ
ครับผม
เอาล่ะวันนี้เรามาร่วมกันผลักดันกระบี่ค่ะเป็นหนึ่งในเส้นทางท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนต้นแบบกันเลย
ถูกต้องครับถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับจังหวัดกระบี่จะเป็นต้นแบบอยู่แล้วนะครับแต่ก็จะช่วยกันผลักดันและก็ร่วมมือกันให้มากขึ้นเข้าไปอีกนะฮะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่านะคะแล้วก็ท่านอัครวิทย์ค่ะถ่ายภาพร่วมกันก่อนเป็นช็อตแรก
ครับผม
เดี๋ยวขอพี่ๆเอาขอพี่ช่างภาพหลักยกมือเลยโอเคเดี๋ยวขอทั้งสองท่านท่านประธานดูช่างภาพหลักของเรานะคะระบายรอยยิ้มแห่งความสุขและความยั่งยืน1 2 3 ขอบคุณค่ะ
ครับ
ลำดับถัดไปค่ะจะเป็นการถ่ายภาพร่วมกันนะคะขอให้ท่านประธานยังอยู่ด้านบนเวทีของเราด้วยแล้วก็จะขอกราบเรียนเชิญเพิ่มเติมค่ะท่านแรกนะคะคุณสรินทิพย์ศรีลาเทวากูลค่ะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่ค่ะ
ครับ ท่านต่อมานะครับขอเรียนเชิญครับคุณวัจนันท์ศิลปาวรวิวัฒน์ครับผู้อำนวยการภูมิภาคภาคใต้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ท่านที่3ค่ะขอเรียนเชิญคุณพันคำกิติธรกุลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนางค่ะ
ท่านต่อมาครับคุณวรวิทย์จิตรัวผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพี
ท่านต่อไปค่ะขอเรียนเชิญคุณธีรศักดิ์หนูรักษารองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณวิพุทธวิเศษสิงห์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกระบี่ครับ
ขอเรียนเชิญคุณเอกพงษ์โชคชัยวิทัศน์ประธานคณะกรรมการบริหารหอการค้าจังหวัดกระบี่ค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณวิชุพันธ์ภูเก้าล้วนศรีสัญญารองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ขอเรียนเชิญคุณอมฤตสิริพรจุฑากุลผู้ทรงคุณวุฒิด้านการท่องเที่ยวค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณชัยพัฒน์วสุนทรา นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่
ขอเรียนเชิญคุณกัสมาพรลิมปนะพงเทพค่ะนายกสมาคมโรงแรมจังหวัดกระบี่ค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณโสรยาหอมชื่นผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกระบี่ครับ
และขอเรียนเชิญคุณอังคชัตตรีมงคลผู้อำนวยการกองนวัตกรรมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
ครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเราจะเก็บภาพช็อตนี้กันก่อนนะคะ
กิจกรรมการถ่ายภาพนี้ก็เป็นการเก็บภาพบันทึกความทรงจำนะครับการร่วมมือของแต่ละหน่วยงานนั่นเอง
ขอภาพแรกนะคะเราระบายรอยยิ้มและขอเสียงปรบมือจากทุกท่านด้วยค่ะ และเดี๋ยวเรามาส่งเสียงเย่ให้กับความสำเร็จด้านการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนไปพร้อมกันนะคะ1
ได้ครับ
2 3เย
เย้
่ เดี๋ยวขอเป็นวิดีโอ1ช็อตนะคะเดี๋ยวขอให้ผู้ใหญ่ทุกท่านเราเย่กันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ถูกต้อง
เดี๋ยวแปมให้สัญญาณค่ะวิดีโอพร้อมนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวขออนุญาต1 2 3เย้
เย้
และขอโบกมือให้กล้องหน่อยค่ะ
โบกมือ bye bye ได้เลยนะครับ
ทำตามมาแบบนี้ค่ะโอเค นี่เลยได้ไหมคะโอเคช็อตสุดท้ายค่ะ
ครับและในลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับถ่ายภาพร่วมกันด้านหน้าเวทีครับขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการทั้งภาครัฐและภาคเอกชนยืนบริเวณด้านหน้าเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันกับผู้ใหญ่ทุกท่านด้านบนเวทีได้เลยค่ะขอเรียนเชิญเลยค่ะ
ครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับว่ากิจกรรมถ่ายภาพนี้เป็นการแสดงให้เห็นว่าแต่ละหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนเนี่ยให้ความร่วมมือนะครับสำหรับการจัดงานดีๆแบบนี้
เอาละค่ะเดี๋ยวขออนุญาต ให้ผู้ใหญ่ทุกท่าน ได้ถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ทีมงานช่วยจัดสักครู่หนึ่งนะคะ นี่ต้องถือเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ Amazing กระบี่ Green Guide Fest 2025 ค่ะ เอาละค่ะ ด้านล่างครบไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมีการตอบคำถามสัมภาษณ์พิเศษกับพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ
ครับ
โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราขอช็อตแรกด้วยกันก่อนนะคะ ขอช่างภาพหลักยกมือก่อนเลยค่ะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวขอช็อตแรก เรามากดไลค์หน่อยดีกว่า <laughs> เรามากดไลค์ให้จังหวัดกระบี่หน่อยนะคะ หนึ่ง สอง สาม โอเค พร้อมกับรอยยิ้มค่ะ โอเคค่ะ อ่ะ ช็อตที่สอง ขอเป็นวิดีโอ ขอเป็นวิดีโอและทุกท่านยกมือโอเค ถ้าไม่รู้ว่าเป็นยังไงหันไปมองท่านประธานของเราค่ะ นี่คือต้นแบบ อ่ะ พร้อมนะคะ ขอวิดีโอนะ พอแบบให้สัญญาณยกมือโอเค หนึ่ง สอง สาม โอเค เอาละค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับ และก็ขอเรียนเชิญนะครับ สื่อมวลชนทุกท่านเลย ไปเจอกันที่ Sunset Floor นะครับ เพื่อสัมภาษณ์นะครับ แขกผู้มีเกียรติของเรานั่นเองครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับความร่วมมือนะครับของท่านผู้ให้การสนับสนุนทุกๆท่านนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะ
ครับ
ผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมการลงทุนอุตสาหกรรมท่องเที่ยว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ รวมไปถึงอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธารา หมู่เกาะพีพี จังหวัดกระบี่ค่ะ รวมไปถึงหน่วยงานภาครัฐ ภาค